Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงเดือนกรกฎาคมทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ เริ่มกันที่ดวงดาวนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อน ในช่วงกรกฎาคมทั้งเดือนนะคะ เป็นช่วงที่ ประมาณวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ คือดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณนะคะ มีความเสื่อม อืม นะคะ ต้องบอกกันตรงๆแบบนี้นะคะ มีความเสื่อม มีการ เอ่อ เดินถอยหลัง อืม นะคะ มีการเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องความรักอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง ต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าส้มมองว่ามันไม่ได้แย่ มันยังมีหนทางแก้ไขนะคะ เวลาที่ดาวเดินถอยหลัง มันอาจจะมีในเรื่องของโชคลาภ มาทางคุณ หรือมาทางคนรักคู่ครองก็ได้นะ เออ เวลาดาว ดาวเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นนะส้มมองว่า เออ มันยังมีเรื่องเงินที่มันอาจจะยังโอเคกันอยู่ และในส่วนของดาวศุกร์เนี่ย ก็มาอยู่ในเรือนลาภะของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามอ่ะ ส้มมองว่ามันยังพอไปได้อยู่ มันยังพอไปได้ มันยังสามารถแก้ไขปัญหาได้อยู่ ต้องบอกแบบนี้นะ นะคะ อืม สำหรับคู่ที่อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะ ส้มมองว่ามันยังไม่เหลือบากว่าแรงนะ เออ นะคะ มันยังมีการสามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ ในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสดอาจจะมีสายเปย์เข้ามาเลย อืม นะคะ มีสายเปย์เข้ามา หรือ คนเก่า ย้อนกลับเข้ามา ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ โอเคมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ ใบแรก Four of Pentacles นะคะ หวง เป็นอารมณ์หวงกัน หวงกันและกัน และหวงของตัวเองด้วยนะคะ ในเรื่องการอยู่ร่วมกันมันอาจจะมีความตระหนี่ถี่เหนียวอะไรบางอย่างนะคะ อืม หรือเป็นอารมณ์แบบเก็บเนื้อเก็บตัว มีโลกส่วนตัวสูง หรือเก็บความสัมพันธ์ไว้มากกว่าหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า งานเนี้ยนะคะ Queen of Swords พลังงานค่อนข้างแรงนะคะ แรงเลยแหละ Queen of Swords ในที่นี้คือการปักดาบนะ มีไพ่ดาบเยอะเลย นะคะ อืม จะมีผู้บงการในความสัมพันธ์นี้บอกว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือก นะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งพูดออกมานะ คุณไม่พูด คุณต้องพูดอะไรอย่างเงี้ย เออ จะมีการบังคับบังคาบงการกันนะคะ ขึ้นไพ่สองดาบ แล้วมันมีความลังเลใจอ่ะ อืม สถานการณ์เนี้ยมันเหมือนกับว่ามีความไม่เข้ากันของอารมณ์แล้วอ่ะ อีกคนนึงยังไม่อยากพูดอะไรอ่ะ มันเครียดอ่ะ กดดันอ่ะ นะคะ แต่อีกฝ่ายนึงอ่ะ ให้พูด เออ นะคะ จะต้องทำตามที่เขาต้องการอะไรประมาณนี้มันมีการกดดันกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทั้งๆที่อีกฝ่ายนึงก็ยังเลือกไม่ได้หรือว่าลังเลใจมันเหมือนไม่มีเวลาให้คิดอะ อารมณ์นั้นเลยนะคะ Ace of Pentacles แต่ว่ายังอยู่ด้วยกันเนื่องจากอะไร การมอบสิ่งดีๆในความชื่นใจมันมีน้อย แต่ว่ายังยึดติดอยู่ด้วยกันในหลายๆคู่ เพราะว่าเป็นเรื่องของการพึ่งพาเรื่องเงินหรือเรื่องของความผูกพันล้วนๆก็ได้ นะคะ ยังอยู่ด้วยกันอยู่ แต่ความหวานเนี่ย โอ้โห หายาก ต้องบอกแบบนี้นะคะ Queen of Cups หัวกลับนะคะ อืม มันเป็นอารมณ์อะ Drama Queen มากๆเลยเดือนนี้ เป็น Drama Queen แต่ว่าไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งออกไปนะ อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนประมาณว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะต้องทนดูฉันเป็น Drama Queen ห้ามออกไปไหนด้วย โอ้โห เจ็บอะ สุดๆเลยคุณนะคะ เออ <laughs> ส้มเข้าใจนะ คนที่เป็น Drama Queen คือคนที่เจ็บปวดมาก่อน อันนี้เข้าใจมากๆเลย นะคะ เหมือน เหมือนเราเจ็บปวดมาก่อนอะ เราก็เลยเป็นคนแบบเนี้ย จู้จี้จุกจิกหรือดราม่า ควบคุมบงการอีกฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าก็ใจเย็นๆเนาะ นะคะ อืม เอ่อ สุดท้ายเนี่ยส้มมองว่าขึ้นไพ่ เอ่อ ปลายเดือนขึ้นไพ่หนึ่งดาบ อยู่ดีๆอาจจะเลือกที่จะตัดเลยก็ได้ในบางคนนะ ส้มจะต้องบอกแบบนี้นะ คือดราม่าให้สุด มันเหมือนคุณจะดราม่าให้สุด แล้วตัด อ่า ในบางคนมีแบบนี้ นะคะ คือโอเค ฉันดรา ฉันจะดราม่าให้สุด ทำเหมือนกับว่าขาดคุณไม่ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วขาดได้ ดราม่าให้สุด ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่พยายามที่จะปรับปรุงตัวอะไรก็ตามก็ ตัดได้ค่ะ เออ ตัดใจไปก่อน น่าจะมีการตัดใจในบางคู่ละ สถานการณ์ค่อนข้างเปราะบางนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย อาจจะเป็นการบล็อกกันนะคะ หรือว่า อาจจะเป็นแค่การแสดงเจตจำนงว่า อย่าทำแบบนี้กับฉัน อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างดุ นิดหนึ่งนะคะ อืม ยังมีการส่อง ยังมีการดูกันอยู่เนาะ มาดูผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกรกฎนะคะ ไพ่ดาบเยอะค่ะ นะคะ ชาวธาตุน้ำ อ่ะ ชาวธนูค่ะ <laughs> เห็นไพ่ถ้วยเนาะ Temperance ค่ะ ชาวธนูนะคะ อืม ไม่ปรับตัว เป็นอารมณ์ไม่ปรับตัวเลย เขาไม่อยากปรับตัว เขารู้สึกว่าสถานการณ์นี้มันคือ เขารู้สึกว่าถ้าคนคลิกกันมันต้องคลิกกันเลย ขี้เกียจจะปรับนะคะ Ten of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไม่ไหวแล้ว เขา รู้สึกว่าทุกอย่างมันหนักหน่วงจนเขารู้สึกอยากจะปล่อยทุกอย่างทิ้ง ไม่อยากจะ handle ไม่อยากจะรับมือ Five of Crystal นะคะ ห้าคริสตัล แต่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันยังตามตื้อตามง้อหรือว่ายังตามดูคุณ หรือเขาอาจจะเอาเวลาไปตามคนอื่นด้วยก็ได้นะคะ อืม มาดูกันสามใบถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณผู้ที่มีอิทธิพล เป็นคนที่คุณคิดถึงมากที่สุดนะคะ ชาวกรกฎ เขารู้สึกไม่ไหว แต่เขา เขายังสนใจคุณอยู่นะ เป็นห่วงคุณอยู่นะ เขารู้สึกไม่ไหว แต่เขายังสนใจและเป็นห่วง เออ ขีดจำกัดคนไม่เหมือนกัน เขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ ว่าการปรับตัวหรือขีดจำกัดการรับอารมณ์ การรับอะไรหลายๆอย่างของเขาที่มีต่อคุณ บางทีไม่ไหวค่ะ อืม หรือบางทีตัวเขาก็อาจจะมีคนอื่นก็ได้ ในบางคนไปตามตามคนอื่น เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะ เขาอยากจะมีที่พักใจ อืม นะคะ แต่มันก็เหมือนว่าเขาไม่กล้าที่จะตัดคุณเลยอะไรอย่างนั้นอะ เออ ไม่เด็ดขาดนะคะ มาดูกันในเรื่องของคนโสด โสดสนิท โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ นะคะ โสดสนิทอะส้มมองว่าตัวคุณเองก็ ก็ค่อยๆเลือกนะคะ ไม่รีบร้อนแล้วก็รักตัวเองมากๆเลย รักตัวเองมากๆ มีคนที่คุณชอบอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นที่คุณชอบอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่คุณไม่ชอบก็ตาม ถ้าเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คุณจะเปิดใจค่อนข้างยากเลย อืม แล้วก็กล้าที่จะบอกความเป็นตัวเองสุดๆ ว่าคุณเป็นคนยังไง คุณต้องการอะไร รับไม่ได้ก็ไม่ต้องคุย แบบนี้เลย ชัดมากๆ นะคะ รักตัวเองสุดๆเลยอ่ะ คนโสดอ่ะ อืม หลายๆคนก็อาจจะแบบ โบกมือลาไป เพราะว่าเขา เขารู้สึกว่าคุณดุเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีค่ะ เป็นการป้องกันตัวเองที่ดีเนาะ ดีกว่าแบบ รับมาคุยแบบเสียไม่ได้ แล้วสุดท้ายมันก็มีปัญหา เออ นะคะ ในส่วนของ เอ่อ คนโสดที่มีคนเก่านะคะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ย ในการกลับมาถึงแม้ว่าจะเพิ่งมีกรณีกันนะคะ การกลับมาก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอารมณ์ของเราอ่ะ พอเวลาอยู่ด้วยตัวเองเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเองโดยที่เราไม่ต้องเอาใจใคร เรารู้สึกชิน กับการเป็นโสดแบบนี้ คนเก่ากลับมาเราก็อาจจะไม่เอาค่ะ อืม ชัดมากๆชาวกรกฎ นับถือจริงๆส้มนับถือมากนะคะ ในส่วนของเอ่อ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไม่เปิดใจกับคุณเนี่ย คุณเปิดคุณบอกหมด ว่าคุณต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร แล้วถ้าเขารับไม่ได้หรือลังเลใจนะคะ คุณก็พร้อมที่จะดราม่าใส่เพราะคุณไม่กลัวว่าเขาจะทิ้งคุณ เออ รับได้ก็รับ ก็คุยต่อ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ ก็ไม่ต้องคุย ปรบมือให้ คือคุณโคตรเข้มแข็งอะชาวกรกฎ สุดๆเลยนะคะ เข้มแข็งมากๆนะคะ อืม จน จนคนที่เข้ามารู้สึกว่า โอ้ หลายๆคนขอดูคุณไปเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขาอาจจะดูคนอื่นด้วย ดูคุณไปด้วยยังไม่ยอมแพ้นะ เพราะว่าชาวธาตุดินจะเป็นอะไรที่เขาเรื่อยๆอยู่แหละ เออ มั่นคงนะคะ แต่ว่า ราศีอื่นอาจจะโบกมือลาไปแล้ว นะคะ มาดูไพ่ Shadows Cap Tarot นะ แนะนำอะไรกับ กับชาวกรกฎนะ Four of Wands หัวกลับนะคะ คนโสดยังไม่ต้องรีบเนาะ เออ บางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะขอคุณเป็นแฟนนู่นนั่นนี่เร็วเหลือเกิน นะคะ ก็ไม่ต้องรีบค่ะ นะคะ เอาที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจนะคะ คนที่มีคู่นะคะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เปราะบางค่อยๆคุยกัน เข้าใจว่าบางคนก็ทนมานานแล้ว แล้วก็เลือกที่จะตัด แต่ในบางคนมันยังพอไปไหวอยู่ มันยังพอไปไหวอยู่ก็ไปนะคะ เพราะว่า ในหลายๆคนเนี่ย มันยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของเงินเงินทองทองได้อยู่เนาะ อืม นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแสดงความรู้สึกที่แท้จริง ออกมานะคะ คุยแบบไม่คุยเยอะแต่ตรงประเด็นก็ ก็น่าจะดีเนาะ นะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่คุยเลย มันก็เกินไปอะค่ะ เนาะ มันอาจจะต้องมีการคุยกันบ้างนะคะ อืม มาดูไพ่ เอ่อ นางฟ้านะคะ ไพ่ Oracle นางฟ้า แนะนำอะไรกับชาวกรกฎบ้างหรือเห็นอะไรเพิ่มเติม Angel of Wealth เห็นไหมคะ มีสายเปย์เข้ามา มีคนมีเงินมีทองหรือว่า ในเรื่องของหลายๆคนเป็นคู่รักพารวยจริงๆ แล้วอยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันในเรื่องเงินมาก แต่ก็เข้าใจดีว่าในเรื่องของการเอาใจใส่ นะคะ ในเรื่องความรัก มันอาจจะเติมให้กันไม่ถึง อาจจะต้องมีการปรับกันอีกไหม ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่เดือดร้อนในเรื่องเงิน เพราะเรื่องเงินมันสำคัญนะคุณ เออ แต่ถ้ารู้สึกว่า เราไม่มีเขาอ่ะ เออ เรา เราก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็อันนั้นก็พิจารณาเอาเนาะ นะคะ แม่หมอไม่สามารถ ชี้นำได้นะคะว่าควรเลิกหรือไม่นู่นนั่นนี่นะ เพียงแต่ให้ระวังเนาะนะคะ Your calling ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกรักชอบ คือกลับมาทบทวนก็ได้ ว่าจริงๆเราโอเคกับอะไรด้วย นะคะ กลับมาทบทวนได้ไม่ต้องรีบเดินหน้าก็ได้ นะคะ แล้วก็ขอให้เป็นสิ่งที่หัวใจเรียกร้องจริงๆ เลือกในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องจริงๆ เป็นตัวเราจริงๆนะคะ อืม ก็อย่างที่ ชาวกรกฎตั้งใจเอาไว้แหละเนาะนะคะ Miracle of Mistakes นะคะ สิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วอะมันจะไม่ผิดพลาดอีกแล้ว เออ มันจะไม่ผิดพลาดอีกแล้วเว้ย <laughs> เพราะว่า ตัวคุณเองอะเรียนรู้แหละ เรียนรู้มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในเรื่องความรักของคุณ มันจะทำให้คุณได้คนดีๆนะ หลังจากที่เกิดการผิดพลาดมาแล้วในอดีต คุณจะเรียนรู้แล้วคุณก็เติบโตขึ้นในเรื่องความรัก คุณจะเลือก ความรักได้ดีขึ้น นะคะ หลายๆคนไม่ต้องกลัวความผิดพลาดในช่วงนี้อาจจะพลาดได้อีกนะคะ แต่หลังจากนั้นคุณจะโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วเจอความรักที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เรียนรู้กันไปค่ะ ความรักมันก็เป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎนะคะ มีความสุขนะคะ โชคดีในเรื่องความรักทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey, ไปจะบังกับรักที่ใด เออ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผม